รวยรวยรวยสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงการเงินดีมากๆในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะสี่ราศีที่ดวงดีจะมีราศีของคุณอยู่ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะราศีแรกค่ะก็คือชาวราศีกุมค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะเรียกว่าเป็นกลุ่มราศีที่เหนื่อยมานานค่ะแต่บอกเลยนะคะว่าในช่วงเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอย่างมากๆเลยค่ะต่อมาคือชาวราศีมีนค่ะชาวราศีมีนเรียกว่าเป็นราศีม้ามืดเลยก็ว่าได้นะคะที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่บอกเลยนะคะว่าชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะรวยก่อนใครเพื่อนเลยค่ะต่อมาคือชาวราศีพฤษภค่ะชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินดีอย่างมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้ค่ะเรียกว่าจุดเริ่มต้นของความรวยเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะและอีกหนึ่งราศีนะคะก็คือชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะเรียกว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีมากเลยค่ะทั้งการงานและการเงินมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะถ้าชาวราศีเมถุนขยันนะคะรับรองว่าคำว่าเศรษฐีใหม่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะถ้าใครนะคะที่ดวงดีอยู่ในสี่ราศีนี้ค่ะอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ราศีของตัวเองเพื่อเป็นการรับคำทำนายด้วยค่ะและถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับหมอไก่เพื่อเป็นค่าครูด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้า